สวัสดีครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่1นะครับ เรามาดูกันว่าความคืบหน้าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ รถไฟความเร็วสูงก็จะมีทางวิ่งยกระดับแล้วก็ทางวิ่งระดับคันดินนะครับ ซึ่งบางช่วงบางตอนนะครับ มีการทำการก่อสร้างทางวิ่งยกระดับไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการก่อสร้างทางวิ่งระดับคันดินไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการก่อสร้างทางวิ่งยกระดับนะครับ ซึ่งก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมีการปรับปรุงพื้นที่ด้านข้างนะครับของทางวิ่งนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงรถไฟความเร็วสูงระยะที่1นะครับ ช่วงกรุงเทพนครราชสีมานะครับ ซึ่งช่วงตรงนี้นะครับอยู่เลยสถานีเชียงรากน้อยไปก่อนถึงสถานีอยุธยานะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ยังมีเครื่องจักรนะครับที่ทำการก่อสร้างทางวิ่งยกระดับอยู่นะครับ สภาพพื้นที่รอบๆแนวรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาหนองน้ำนะครับ ช่วงนี้เป็นที่ราบลุ่มนะครับ ก็จะทำทางวิ่งตามแบบเป็นยกระดับนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเสาตอหม้อแล้วก็เครื่องจักรหนักนะครับ จอดเรียงรายอยู่นะครับ และก็บางส่วนมีการทำคานวิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บางช่วงบางตอนนะครับ ก็ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ ก็จะเห็นว่า ต้องรอผู้รับเหมาเข้าพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเสาตอหม้อทางวิ่งยกระดับนะครับ แล้วก็มีเครื่องจักรด้วยนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ก่อนถึงสถานีอยุธยานะครับ ดูสภาพพื้นที่ของแนวรถไฟความเร็วสูงระยะที่1นะครับ กรุงเทพนครราชสีมานะครับ ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เริ่มก่อสร้างแล้ว บางช่วงบางตอนก็ยังไม่เริ่มก่อสร้างนะครับ สำหรับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมา ซึ่งเป็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่1นะครับ เราก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ ว่าจะเปิดให้บริการปีไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ก็มีการก่อสร้างบ้างแล้วบางส่วนนะครับ และก็บางพื้นที่ยังไม่มีการก่อสร้างนะครับ เราก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่จะใกล้ถึงสถานีบางปะอินนะครับ ก็ยังไม่เห็น การปรับพื้นที่นะครับสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่ามีการเริ่มก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการ เริ่มก่อสร้างวันไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็จะเสร็จ ในปีไหนนะครับ ซึ่งหากรถไฟความเร็วสูงครับ สร้างเสร็จและก็เปิดให้บริการไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการครับ และก็จะทำให้พื้นที่แนวรถไฟความเร็วสูง มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจและก็การค้านะครับ การลงทุนต่างๆนะครับ ก็จะเริ่มเข้ามานะครับ รวมถึงแหล่งชุมชนต่างๆนะครับ การขนส่งสินค้าหรือว่าการให้บริการโดยสารก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเดินทางช่วยลด ระยะเวลาในการเดินทางได้มากทีเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ ที่มีการปรับพื้นที่ ในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 นะครับ ตรงนี้เป็นแนวทางวิ่งยกระดับนะครับ ก็ จะเห็นว่ามีการก่อสร้างคืบหน้าไปพอสมควรนะครับ สำหรับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาช่วงก่อนถึงสถานีอยุธยานะครับ ก็จะอัปเดตประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีการก่อสร้างไปแล้วพอสมควรนะครับ บางช่วงบางตอนก็ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
แฟร้อนๆค่ะ แฟนะคะ แฟร้อนโอวัลตินร้อนจ้า
ที่นี่สถานีอยุธยาครับสถานีอยุธยาผู้โดยสารสถานีอยุธยา ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนและพิจารณาที่เหลือจากหน้าสถานีรถความเร็วที่ขึ้นสายตะวันออกถึงขบวน 135ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปากช่องนครราชสีมาปลายสถานีอุบลราชธานีรถขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาแล้วสถานี ชุมทางบ้านภาชีหนองแซงสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ รถขบวนนี้จะออกทางแล้วครับ8:28 นาทีครับ